ถึงการเมืองจะชุลมุน แต่ดิฉันยังเกาะติดการใช้งบประมาณ 157,000 ล้านที่รัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊งโยกงบจากการแจกเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตให้ประชาชนโดยตรงมาทำโครงการอื่นที่วาดฝันไว้สวยหรูว่าจะทำใน 4 โครงการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่าแจกเงินหมื่น ซึ่งเคยคุยไว้ว่าเศรษฐกิจจะเติบโต ปรากฏว่าซบเซาไปมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ตอนนี้โยกงบมา ดิฉันก็นึกว่าจะมีโครงการอะไรดีๆ ให้มันเข้าถึงปากเข้าถึงท้องประชาชนได้จริงๆ ซึ่งขณะนี้คนไทยกำลังจะตายหมดแล้ว ด้วยเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่ กลายเป็นโยกงบมาทำเรื่องการก่อสร้างหมดเลยค่ะ 4,000 กว่าโครงการ เป็นงบก่อสร้างถนนอาคารซ่อมถนนซ่อมอาคารขุดลอกแหล่งน้ำซึ่งไปขุดลอกกันในหน้าน้ำนี่แหละค่ะ หรือไม่ก็จัดเรื่องอบรมสัมมนา ซึ่งทุกคนรู้ค่ะ ว่าเป็นงบเงินทอนด่วนที่มีการหักเปอร์เซ็นต์หรือเงินใต้โต๊ะสูงตามที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันได้สำรวจมาแล้วว่างบเหล่านี้เนี่ย 30% เข้าปากเข้าท้องนักการเมือง ไม่ได้เข้าปากเข้าท้องประชาชนเลยค่ะ ดิฉันขอร้องค่ะ ให้รัฐบาลทบทวนโครงการนี้ใหม่ โดยไทยสร้างไทยเสนอให้ทำ3โครงการค่ะ 50,000 ล้านแรกนะคะ เอาไปตั้งกองทุนเครดิตประชาชน เพื่อแก้หนี้นอกระบบและทำให้ประชาชนตั้งตัวได้ หลักการของกองทุนเครดิตประชาชนให้กู้ดอกเบี้ย1% ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ให้กู้ได้แต่ 10,000 บาทขึ้นไปถึง 100,000 ใช้เครดิตของตัวเองค้ำประกันและแน่นอนค่ะ ประชาชนจะหวงแหนเครดิตของตัวเองมากที่สุดค่ะ สมมุติว่าเขาเคยกู้ 50,000 บาท นอกระบบเขาต้องเสียดอกเบี้ยเดือนละถึง 10,000 บาท จะตั้งตัวได้อย่างไรคะแต่ถ้ามากู้กองทุนเครดิตประชาชน จะเสียดอกเบี้ยเหลือแค่ 500 บาท เขาจะตั้งตัวได้ค่ะ อีกตัวหนึ่งนี่เขาเสนอ 100,000 ล้าน เอาไปช่วย SME ทุก sector ค่ะ ให้เขาได้แก้หนี้เติมทุนแล้วก็หาตลาดใหม่ หาเครื่องจักรเครื่องมือใหม่ที่จะลดต้นทุนการผลิต เพื่อให้คนเหล่านี้ที่กำลังหายลงไปทุกๆวันเนี่ยเขายังอยู่ได้ เพราะ SME มี 3 ล้านราย จ้างงาน 15 ล้านคนนะคะ 100,000 ล้านบาท ช่วยพยุงต่อท่อหายใจให้กับ SME สร้างกำลังซื้อใหม่ขึ้นมา SME ถึงจะอยู่รอดค่ะเหลือ 70,000 ล้านสุดท้ายเอาไปแจกเป็นคูปองให้กับประชาชนคนละ 20,000 บาท เพื่อ Reskill Upskill มหาวิทยาลัยทั้งประเทศไทยเนี่ยทำโครงการสอนคนต่อยอดสร้างอาชีพได้ สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีทรัพยากรมนุษย์ที่เก่งที่สุดแล้ว เขายัง Reskill Upskill ประชาชนเขาทุกปีจำเป็นค่ะ Reskill Upskill ตั้งแต่เด็กในมหาวิทยาลัยจบมหาวิทยาลัยคนทำงานจนถึงผู้สูงวัยให้ 20,000 บาทต่อรายมหาวิทยาลัยแข่งกันทำโปรเจกต์ขึ้นมาทำให้คนมีความรู้มีโอกาสที่จะสร้างอาชีพอย่างยั่งยืนค่ะ นี่แหละค่ะ การใช้เงิน 157,000 ล้าน ที่จะเข้าถึงปากถึงท้องประชาชนได้จริงๆค่ะ ถ้าเห็นด้วยว่าแนวนโยบายนี้ดี ช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ เพื่อให้ไปถึงรัฐบาล เพื่อให้รัฐบาลทำเพื่อปากเพื่อท้องของประชาชนค่ะ